ค่ะก็วันนี้ก็มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ค่ะของชื่อว่าโทเมโคเพ็กค่ะก็ดีใจมากๆเลยเป็นบริษัทที่คุณท่านประธานเขาเป็นพี่ชายพี่สาวยพอดีด้วยค่ะก็พี่โอ๊คพี่โอ๊ปเป็นเป็นแบบท่านประธานบริษัทแล้วตอนนี้เลยค่ะเป็นบริษัทของเขาเลยค่ะก็มาแสดงความยินดีด้วยแล้วก็มาในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะมีนี้เยอะไหมคะค่ะก็ เหมือนเดิมค่ะออยังรับได้อีกนะคะยังมีส่วนไหนที่ยังไม่ได้รับบ้างไหมคะโฮ้ยมีเต็มเลยค่ะ<อ>สามารับได้อีกเต็มเลยค่ะออตอนนี้ไข่ของ ค่ะก็ช่วงนี้ถ่ายละครอยู่ด้วยค่ะใช่ใช่ค่ะคือสำหรับงานในเรื่องพิซเซนเตอร์ค่ะปีหน้าค่ะมีแบบว่าคุยอะไรกันอยู่บ้างไหมก็จริงๆเรื่องพิซเซนเตอร์ก็มีคุยอยู่ตลอดค่ะทางพี่ผู้จัดการก็จะคอยดูคอยคุยให้อยู่เรื่อยๆค่ะใช่ค่ะประกอบกับเดี๋ยวมีละครออนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะราคาสามารถรับได้อีกนะคะ ทีนี้เด็กๆเออนักแสดง่ใหม่ะ็น้อง,อง,องเออเข้ามาเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราเองต้องดูแลตัวเองอออ่าด้วยน้องๆรุ่นใหม่อะไร่ใช่ไหมคะจริงๆตอนนี้ก็คือแบบวงการเราก็ค่อนข้างกว้างมากแล้วก็จริงๆตอนนี้ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โกลโบมากๆแล้วอะค่ะ,ม,คะมันไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทยอย่างเดียวมันแบบโอ้โหแบบมีประเทศนู้นประเทศนี้อะไรเยอะๆมากมายก็ก็ต้องจริงๆเราก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิมค่ะก็ คุณภาพงานที่เราทำนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราทำแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดข่ะโตแล้วแต่ว่าหน้าเราก็ยังสตาไม่อยู่อันนี้ยังขายงานได้ค่ะ <c oughs> ก็นี่แหละค่ะก็มีแบบดูแลตัวเองด้วยที่แบบอ่านหน้าเด็กตัวเล็กอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบความโชคดีแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองไปด้วยเหมือนกันค่ะ,คะเพราะว่าแบบอายุก็เยอะขึ้นนิดนึงแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ งานละครหลักตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายอยู่สองเรื่องเลยค่ะมีมาตาลดาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อมือปัดกระทาลวกค่ะก็ถ่ายเรื่องนึงกับน้องเจมเจมจีกับอีกเรื่องนึงกับพี่เต๋อค่ะใช่ดูเหมือนเอกทั้งคู่นี่คือพี่แก้มพี่อัมพี่อะไรดีค่ะสนุกดี <c oughs> ไปกองเหมือนแบบไปเล่นกับเพื่อนเลยค่ะ <c oughs> แต่ว่าจริงๆเราไปทํางาน <c oughs> ค่ะ <c oughs> มีมีแบบ,แบบเจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ,ะแกล้งอะไรเราป้องไหมเราแบบอาศัยความแบบตัวเล็กของเราผักเราอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเจมหรอคะขอเขาก็จะแจ๊แจ๊วหัวเขาไปเลยะคะ่ะเขาเป็นคนแบบคุยเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบร้องเพลงคือเวลาเอาจริงๆพระเอกของตัวสองคนเวลาเขามาที่กองกองก็จะเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบสดชื่นเ,เวลามีเขามาอะไรเงี้ยค่ะทั้งเจมทั้งพี่เต๋อเลยเอ๋อแล้วแล้วอย่างพี่เต๋อล่ะคะพี่เต๋อล่ะเป็นไงบ้างเราค่อนข้างหลักมากเค่ะ ท่ามันหนักาเพาวีดีโอคอหาน้องใหม่ตลอดเลยก็มีบ้างค่ะมีบ้างก็มีล่าสุดก็แบบช่วยพปรหมทดเต้นเต้นเพลงหม่อยะไรอย่างเงี้ยอเพลงของน้องใหม่ใช่เพลงน้องใหม่น่ารักน่ารักมากเคยเห็นหมวดมีของประกอบไหมคะจริงๆเต้ยอะรู้จักพี่เต๋อมาเป็นสิบปีแล้วค่ะแต่ไม่เคยร่วมงานด้วยเลยคราวนี้ก็คือเป็นการแบบทำงานด้วยจริงๆแล้วก็อยู่ด้วยนานก็ไม่ค่อยเห็นหมวดแบบ ข้างรักเบอร์นี้เลยค่ะแต่ว่า,าตอนแรกจริงๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออเขาก็จะเป็นคนแบบน่ารักกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มาอยู่มาเจอจริงๆก็คือเออข้างลักจริง <c oughs> แหละเรามีแซวบ้างไหมคะเวลาแบบเขาวิดีโอคอหาก,กันก็แซวบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปแบบแซวอะไรเยอะมากก็จะมีแบบคุยเดินนะอะไรอย่างนี้นิดหน่อย <c oughs> แ,ลแล้วเราเติยกับเตินนยคนไหนข้างลักมากกันคะค่ะให้เป็นทางนั้นไปก่อนได้เลยค่ะ พราได้แต่วันนั้นเป็นข่าวไปสัมภาษณ์ไปได้ค,คุยกับเขาพูดเต,ตเขาจงก็มีก็มีคุยคะ่ะเราให้ฟังว่าออสัมภาษณ์มา,อ,าอะไราง <สะ S 2> เงี้ค่ะเขาว่ายังไหบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอย่างไงคะ่ะเขาก็แล้วแต่เราอยู่แล้วคือเขาจะไม่มาอุสื่อพร้อมกันมีงานคูดกันหรือเเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยๆดูไปตามสถานการณ์ดีกว่าคะ่ะก็อาจจะมีบ้างงานที่แบบเรารู้จักใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็อยากใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้จะต้องมาแบบว่า ลบๆซ่อนๆหรือว hmm. <âu baik. S 2> ่าอะไรก็คือเวลาไปไหนทําอะไรก็ก็ออกไปข้างนอกปกติเลยค่ะถ้ามีงานติดต่อ้วคู่กันนี่เขางานงานคู่เหรอเออเออเขาจะเขาตั้งมงไหมเขเออเออเบื่อไหก็เป็นอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนในวงการด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมติว่ามันมีงานอะไรที่มันเป็นแบบงานที่เรารู้จัก กันท so ั iko, ้งค <sh> <reading ancient> <passage> ู่อะไรเงี้ยก็อาจจะไปอันนี้ไม่แน่ใจค่ะต้องลองคุยกันก่อนใช่ลองคุยกันก่อนลองดูด้วยว่าอนาคตมันจะมีอะไรเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือถ้าเขาทํางานของเขาด้วยทำงานของเต้ยมีอะไรที่เหมือนปรึกษาคุยกันได้ก็คุยกันตอนนี้ก็เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดอะไรประมาณนั้นนะคะก็เหมือนเพื่อนคู่คิดคุยกันได้ในหลายๆเรื่องค่ะมีโอกาสได้เห็นภาพ ภ่าคู่หรอคะ่ะก็เดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยวยังไม่ยังไม่อยากบอกว่าจะลงเมื่อไหร่อ่ะค่ะมันจริงๆมันขึ้นอยู่กับฟิลของเรามากกว่าคะ่ะว่าเออเราคุยกันไปน,นานแค่ไหนแล้วคือไม่อยากแบบว่าไม่รู้อะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตามฟิล <c oughs> ค่ะคก็อาจจะเออเรามีการคุยกันก่อนเลยไหมคะว่าเออจถ้าจะลงมู้งเนี้ยต้องขออนุญาตก่อนนะอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คุยนะคะืมไม่ได้คุยก็ถ้าเขาอยากจะลงก็ก็แล้วแต่เขาะคะ่ะแต่เขาก็จะค่อนข้างเหมือนมีความแบบเกรงใจเรานิดนึงอะไรเงี้ยใช,ใชนะ่ถ้าเราจะลงเนี่ยเราต้องออบอกเขาก่อนเลยไม่ว่าไม่น่าเป็นไรนะคะมันเป็นไอจีมันเหมือนมันเป็นสถานที่แบบส่วนตัวแบบเราอยากลงอะไรก็ลงอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะเป็นแบบจำกัดเขาว่าเอ,อ้ยอย่าลงรูปเรานะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบมันก็ไม่น่าไม่น่าใช่มันก็เป็นพื้นที่ของเขาถ้าเขาอยากลงก็ ก็ลงก็ได้ค่ะไม่ติดสมองไม่ติดค่ะได้เจอคุณก้าค่ะได้เจอคันโซฮีวิ<า>้ง<า>โซฮีคือสวยมากค่ะได้แบบ <laughs> เขาคือเขาสวยแบบเดินคือผ่องมาเลยค่ะแบบแล้วก็แบบตัวเล็กอะไรเงี้ยตัวจริงก็คือสวยมากๆเพราะนั้นก็ก็ได้เจอเขาทุกคนก็เหมือนแบบรอคอยเขาเนาะจะได้เจอได้ถ่ายรูป ด้วยอะไรเงี้ยติดเต้ตเนเราได้มีการุยกัอเขาไหมคะไม่ไม่ได้คุยมากค่ะแต่ว่าม,มีได้เซลฟี่ด้วยนิดหน่อยใช่หลายคนจะว่าสวยคูย่เลยนะไม่กล้าทียบค่ะค่ะ <c oughs> แล้ก็อาจจะสวยในแบบของเราเ<อ>ได้ค่ะขอบคุณนะคะ